ปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เข้าบ่เข้า เข้าบ่เข้า สุยห่วงครับ บ่เข้า
ครับ ครับ
นี่ นี่ นี่เพิ่นแข่งกัน
บ่แม่นดอก บ่เป็นหยัง หมู่เจ้านั่นล่ะเฮ็ดคือข่อยว่านะ หมู่เจ้าเฮ็ดคือข่อยว่า ครับ ครับ ผมเฮ็ดสามดอกยังขึ้นไว้ เข้าเร็วกว่าหมู่ แล้วจังว่านี่เนาะ ให้ได้เปรียบหน่อยๆ ว่าเอาบ่ ครับผม ครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบกับหนุ่มอุดรเช่นเคยครับ มื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษาครับ สิมีการเต้ากันครับ เต้ากันมาเฮ็ดเวียกวัดเวียกวา ก็สิมีกิจกรรมนันทนาการยามมื้อแลง เป็นการประกวดโคมครับ ประกวดโคม นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ ครับ อันนี้เฮ็ดหยังนี่บ่ลุง
เฮ็ดกงตะไล
กงตะไล อันนี้ฝ่ายนี้ฝ่ายตะไลครับ มาเบิ่งฝ่ายข้างในครับ ข้างในเป็นฝ่ายหยัง ยายหลวง ฝ่ายโคมบ่นี่ นี่ครับ สร้างมันเฮ็ดโคมนันทนาการยามมื้อแลงครับ นี่ เฮาได้มาปูทับกันจักอันนี่พ่อใหญ่ กระดาษจักแผ่น
แปดแผ่น
นี่สูตรแปดแผ่นครับ พับเคิ่ง พับเคิ่งแล้วนี่ครับ พับเคิ่งแล้วก็มาพับอีก พับมุมเขาจั่งซี้ มันมีสูตรด้วยครับ
หายได้กูเนี่ย นี่นะ นี่นะ
นะครับ เพาะออกเท่านี้ สีพ่อออกขี้ดื้อกับพ่อออก พ่อขี้ดื้อได้ พ่อออกขี้ดื้อไปหาจุดแล้วมันครับ <laughs> ได้พับเครื่องแล้วเขาก็ว่าหักมุมเขาครับ หักมุมมัน มุมนอกมันว่า มุมนอกเขาตัดออกเลยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่
เป็นตะการเนี่ย
อันนั้นเพิ่งออกครับ
มันสาธุเขาอยู่อยู่หรอก
มันสิเปิดร้านบ่บัก
มันสิเปิดร้าน
เอามา เอามาใส่พวกมาตั้ง
อันนี้ซื้อหัวมันบ่พ่อใหญ่ เฮ็ดหัวมันบ่ หัวกลมๆ มุ่นๆ พี่น้อง ฝ่ายตะไลครับ เฮ็ดกงตะไล ยาวจักเส้นล่ะพ่อลุงนี่
90
90 เส้น
ว่ากงมันนี่
อ๋อ อันบั้งมันดิ
วัดมึงดูเอา
บั้งมัน
เออ เจ้าสิมาเว้าคือ
23 23 23 เส้นครับพี่น้อง กงนี่ 90 กง 90
ได้เก้า
นี่ครับพี่น้อง แผ่นสุดท้ายแล้วครับ เสาหนึ่ง เสาแรกใกล้แล้วแล้วครับ เสาแรก มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับหัวมันครับ นี่ครับ หัวมันสีขาว มีจักคณะครับ มื้อแลงนี่ไปแข่งกัน
โอ้ จักเด้อ อาจสิหลายอยู่ เพราะอยู่ในบ้านก็หลายเด้
เป็น โอ้
แต่คุ้มกับเก้าคุ้มเด้อ
คุ้มละอันที่บัดนี้ วัดป่าวัดบ้านอีกเป็น 10 เป็น 11
เขาแข่งรางวัลมันก็สิ
แข่งรางวัล รางวัล
มันก็สิ
ว่ามันมี 2,000 กว่าอยู่บ่
โอ้ มีรางวัลพร้อม
ส่วนตัวก็มีนะ
ปีกายวัดป่าเฮาได้ที่ใดครับ โอ้ ปีกายได้ถือว่าดีกี่ดีอยู่ครับ ปีนี้เฮาก็สิไปรักษาที่สองไว้ครับ
โทรมาบอก
ใส่โคม
ซุ่มอยู่วัดเด้อ โทรมาหาครูบา มันซุ่มอยู่กลางบ้านเด้
โอ้ย อยู่ไกลมันก็อยู่นำกันนั่นแหละ
บ่
ทิชชู่ครับ ตัดครึ่ง
ครับ โทรมาบอก
สามหัว ทิชชู่สามหัว
พอกันเด้อ
โอ้ คือฮ้อนแท้วะ
นี่ครับ กับเทียนนี่ครับ เทียนใส่ในหม้อนึ่งครับ เพิ่นสิต้มใส่กันว่าซั่นครับพี่น้อง เพิ่นสิต้มเทียนใส่กับกระดาษทิชชู่ครับ
ซื้อเท่าไหร่นี่ก็บ่นั่น
นี่ครับพี่น้อง ได้เทียนประมาณครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของหม้อนึ่งนะครับ เราก็จะมาต้มเทียนก่อนครับ นี่ครับ ต้มเทียน จะแก๊สเลยครับ นี่ เทียนละลายแล้วเราจั่งสิเอากระดาษทิชชู่มาใส่ครับ ครับพี่น้อง หลังจากเราต้มไปประมาณ 10 นาทีครับ นี่ละลายแล้วครับ เทียนละลายแล้ว เราก็จะเอาทิชชู่ใส่เลยครับ วางทิชชู่ลงไปเลยครับ พี่น้อง เข้ากันแล้วก็จะออกมาตากครับ ตากแดดครับผม เช็ดตัว มันแข็งอยู่ค่ะ ในหม้อไปเลยครับ ครับ เทียนเข้าไปใน ซึมซับเข้าไปในกระดาษทิชชู่แล้วก็ตากแดดไว้ครับ ครับ ต้มในหม้อ นี่ครับ ใส่เทียนครับ ครับ นอนครับ นี่ เอาไปปล่อยไว้จั่งซี้ครับ ตากแดดไว้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่ครับ
หมากินไก่
เป็นการต่อครับ ต่อข้างๆ นี้ครับ
เมื่อผู้ไปวัดหลายปีแล้วเด้ ย่าน
เอา
เอา ดึงเลย
เอาเลยดิ ลูกให้ลูก
โอ้ สีสันสวยงามครับ
โอ้ย
ได้แล้วครับ สองเสา ไฟประดับ ตกแต่ง
สี่บ่
ได้สามแล้วบ่
นี่ครับ สุดท้ายครับ อันสุดท้าย สี่เสา นี่ครบแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราสิมาใส่กรงครับ กรงนี่ใส่ข้างล่างตัวเดียว
โอ้ย เอาอย่างไร มันสิหนัก
มันเท่าไหร่
เอาไปย้อนประมาณนี้ จังซั่น อยากออกมาว่าอย่างนี้ เอาหัวมันคือว่ามันมันจะกบที่ซ้ำนี่ดิ คันมันหลายมันจะกบหลายมันกบ
นี่ครับ มามัดกรงครับ นี่ครับ โคมตัวหนึ่ง สี่เสา นี่กรง ใส่กรงหนึ่งแล้วดิ เอาใส่มาใส่ครับ
แทบทอกันแล้วกันไปมันเรื่อยเรื่อยไปยังไง
นี่ครับ สิมัดใส่กันครับพี่น้อง นี่
มันจักสิไปทางใดบ่ไหว
นี่ครับ มัดกรงครับ
ว่ามันก็เข้าห่วงรีบๆ แต่เบิ่งแม่งเจ้า
หนึ่งครับ เป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนครับช่วงนี้
ว่าหั่นละปีเอาเฮ็ดให้มันเป็นสภาพ
แขนบ่
ไหวแม่แห้งก็ใส่ โอ้ย
เ
ปล่อย บ่แม่นอัน บ่มันจานจ้อยบ่ ปีจานจ้อยมาเขาหน้ากันตัวบ่แม่นบ่ แบกไม้นำขึ้นฟาดก้น นั่นมันใหม่ฟาดไว้
นี่ได้แล้วครับพี่น้อง ศูนย์กลางเฮา ติดกรงครับบัดนี้ ทากาว ทากาวใส่กรง
ประมาณนี้แหละ
ครับ ทากาวเรียบร้อยครับ ทากาว ทากาวกรงเรียบร้อยแล้ว เราก็ติดเลยครับ
จับมันไป
นี่บ่
ว่างคือพอจะหน่อยผ้าว่าง ต้องไปจุดๆ แล้วไป
หมุนไม่เลยครับพี่น้องครับ นี่
ผู้เรียนเนี่ย
ครับ ต้องร่วมด้วยช่วยกันครับ เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ครับ โคม
นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวบนรถทั้งที่ผมจับ
จอดกันเฮาก็ยึดข้างครับบัดนี้ครับ เดี๋ยวแล้วครับบัดนี้
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเข้าทางคุณ
โอ้โห ทั้งหลายเขาก็จะนั่น
นี่ครับ ขั้นตอนการทากาว ยามติดครับ ติดข้างมันครับนี่ ขั้นตอนนี้สำคัญครับ นี่เฮาก็สิติดกาว คันติดบ่ดีไฟสิไหม้ ยังสิกบเลยครับพี่น้องครับ กบครับ
มันต้องมัดไว้ให้เป็น ไปหน่อยๆ
นี่ครับ ก็ตากลมไว้ก่อนครับ ให้มันแห้ง เสร็จไปแล้วครับหนึ่งอันครับ นี่พี่น้องครับ ส่งเข้าประกวดจากวัดป่าครับ นี่ เรียบร้อยไปหนึ่งอัน เฮาก็ทาติดหัวครับ ติดหัวแล้วก็ใส่ไส้เป็นอันจบครับ มาเบิ่งขั้นตอนสุดท้าย เบิ่งครับ ขั้นตอนการติดจอม
มาจังหน่อย จังหน่อยมา
โอ้ ยุ่มหัวใส่จังซี่ นี่ครับพี่น้อง ยุ่มหัวที่ต้นคลิปพี่น้องที่เฮาได้ตัดไว้ ยุ่มหัวติดกาวใส่กันเลยครับ
นี่นะ ถ้าเก่า
ครับ บาดนี้เป็นการติดจอมครับ ขั้นตอนเกือบสุดท้ายครับ ติดจอม นี่ครับ อุปกรณ์การติดจอม กะละมัง
เอาก็รู้ ขยายเอาก็รู้
ติดจอมครับบาดนี้
บ้าน โอ้ โอ้
นี่ครับ
อำเภอบ้านดุง
นี่ครับ โอ้
ซอยยังบ่ไข่ไงนี่ เฮ็ดอยู่บ้านน้องแก่
คุมนะครับ
โอ้ย อยู่ผู้เดียวเว้ย
เศร้าหน้าเศร้าหลังอยู่ติ
คนนี้ไล่เราคงเลย
นี่ครับ ช่วยกัน
ต้องไปตีเลยบ่นั่งเราอยู่
ลักษณะข้างบนที่เป็นลักษณะที่ครับ ห้องก็จะจอมติดครับนี่ ครับ จอมครับ
ถ้าไปซอยกันให้หลาย
ได้เลย
โอ้ยถ้าอ้อม
ข้ามหมดเลย
ใส่ได้บัดนี้
นี่ก็ใส่ตัว มันบ่แม่นก้นบาตร มันใหญ่กว่าก้นบาตรจน
นั่นแหละก็ดี เอาจับฝั่งนั้นเนี่ย
นี่ครับ จอมครับ จอม
มองเลย
จอมเข้าไปครับ นี่ครับ
เลย
ติดลงไป
เด้งเด้อ
เรียบร้อยครับ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง กระดาษทิชชู่แบบนี้ครับ เข้ามา กรรไกรตัดครับนี่ กรรไกรตัดนี่ก็มาประกบกันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ สามม้วนพอดีครับ สามม้วน สามม้วนนี่เขาจะเป็นใสนะครับ ใส ใสโคมครับนี่ครับ เป็นกำลังติดตั้งครับ
โอ้ ออก
นี่ครับ เทียนครับ เทียนใส
ใครอยู่อันนี้จองหลายอยู่
หมุนเราก็ออกบุกอันนั้นหมุน
ครับพี่น้อง พันฐานเรียบร้อยแล้วก็จะเอาใส่กระดาษทิชชู่มาพันใส่ครับ เอาใส่ใส่ครับพี่น้อง มัดเรียบร้อยแล้วก็สิน้ำมันกัดมาใส่แล้วก็ไปจูดมื้อแลงครับพี่น้อง เจอกันครับ ตอนการติดป้ายครับ ติดป้าย วัดป่าหัวดงยางครับ ติดป้ายครับ หัวอยู่ล่างก็ได้กลับหัวลงมาครับ นี่ครับ ผู้ใดนำพ้อนะครับ 1,000 ครับ สภาพเหมือนเดิม คันใหม่นี่บ่ให้ นำขึ้นมาส่งเลยครับ วัดป่าหนองยาง 1,000 บาท ครับ ตอนการใส่ตอกตะปูใส่เลยครับ นี่ครับ ตะปูเข็มครับ
บ่อน
ครับ เดี๋ยวฮูตะไลครับ นี่ครับ ช่างมันกำลังเอาฮูตะไลครับ ถ่วงด้วยเชือกครับ หาศูนย์กลาง ได้แล้ว มากไหมครับ มันจะมากเลย
โอ้ย สั่นผมนี่
<laughs> มันโพดกาแฟบ่ เอาห่างใบเลื่อยหนึ่งบ่ ห่างครับ มันความห่างออกมาใบเลื่อยหนึ่ง ฝั่งใดก็ได้ สิเป็นฮูไฟบ่ เพิ่นเอิ้น ครับ เอียงเฉียงๆ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ มันที่เพิ่นสิเจาะ นี่ครับ ลองก่อนครับ เพิ่นสิสว่านเจาะทีหลัง นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้ ถึงเฉียงครับ ถึงเฉียง ประมาณ 45 องศาถึง 50 องศา อันนี้คือจุดศูนย์กลาง เอาส่ำนั้น แล้วก็ใส่ใส่บ่ครับบัดนี้ ครับ เอาฮูส่ำนี้พอครับนี่ เอาฮูเฉียงครับ บ่เจาะ เจาะฮูตรงเด้ นี่เพิ่นสร้างตะไลเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่น
เพิ่นมันตะไลหม้อนี่
ครับ เพิ่นสร้างตะไลครับ เพิ่นสิไปร่องตะไล เพิ่นสิไปร่องครับ นี่ครับ ร่องตะไลครับ
โอ้ เฮ้ย ส่งแท้ๆ วะ พูดอ่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง
เว้ย มันหุ่งเลยบัดนี้
โอ้ เข้าขี้ฝาเลยครับ เข้าขี้ฝาเลยครับ
ขึ้น ขึ้น ขึ้น
แนมบ่เห็นครับ
บ่เห็นเลย
นี่ครับ สร้างครับ คิวสุดท้ายครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ห่วง โอ้ ห่วงพี่น้อง มืดครับพี่น้อง กลางคืน
สิเบิ่งหลายทางโพด
ครับห่วง
เบิ่งลูก เบิ่งใส่กันเด้อ จับลูกใส่กันลูก ไปแล้ว อาจารย์ ไป ข้องกองแล้วนี่
โคมถวายปู่ครับ โคมลูก ครับ โคมลูกครับ ไปทางเวียงจันทน์ครับ ตามทิศทางลม นี่โคมของวัดป่าครับ นี่ครับ วัดป่าครับ ครับ โคมวัดป่าครับ วัดป่ามีปัญหาครับ นี่วัดบ้านครับ วัดบ้าน วัดบ้านครับ อันนี้ของวัดบ้านครับ นี่ครับ นี่ครับ วัดบ้านที่ยาวครับ วัดบ้าน เฮ็ดคนละทรง เฮ็ดคนละสวดทรงครับ วัดบ้านนะ วัดป่านี่ครับ วัดบ้านขึ้นไปแล้ว เบิ่งครับ เขาห่วงบ่
มันบ่ถึง มันบ่เข้าเด้ เพราะว่า
พี่น้อง ห่วงพุ่นครับ ห่วงสูงครับ ครับพี่น้อง ห่วง ปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เข้าบ่เข้า เข้าบ่เข้า สุยห่วงครับ บ่เข้า ไหม้แล้วครับ ไหม้ขอบแล้วครับ วัดบ้านขึ้นอยู่ แต่ว่าไหม้ขอบ
โอ้ย ไปตามขอบเขาเสียวๆ ไปเห็นหวย
ตกแล้วครับพี่น้อง ตกแล้ว วัดบ้านตกแล้วครับ ค้างง่าไม้ครับพี่น้อง ใส่น้อยกว่าเก่า
ผู้หาใส่
ใส่น้อยกว่าเก่า
สีกับเสี้ยงน้อยนะ เสี้ยงทุน
บั้งละ 500 บาท
ติดแล้วครับ มันหน้าต้นแล้ว
บั้งสุดท้ายครับ คุณนะครับ คนถ่าเบิ่งหลายครับพี่น้องครับ คุณนะ หลายครับพี่น้อง
500 บาท
ไปแล้วครับ
รุ่นเด้
เป็นไงครับ ออกหมู่ออกจาเป็นไงครับ ของวัดป่าครับ
จุนเจื้อ โอ้ย หนักแล้วบาดนี้ หนักเข้าเกียร์แล้ว มันจะอักเสบอยู่หรอก มันเข้าเกียร์แล้ว ครูบาเนาะ บ่หนัก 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 เอาให้มันไหม
ถอยพี่ ถอยพี่ครับ
เอาพี่ พี่ พี่
บั้งสุดท้ายครับ บั้งสุดท้ายครับ บั้งสุดท้ายของหอ ดย หอดงยางครับ นี่ครับ พู้นครับพี่น้อง เขาว่าเขาครับ เขาต้องลุ้นครับว่าเขาขอให้ลุ้นให้ขึ้นก่อนครับ อันดับแรก ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เขาบ่ครับ เขาบ่ โอ้ ต่ำครับพี่น้อง ต่ำ โอ้ สวยครับ ของวัดป่าครับ โอ้โห บ่เป็นหยัง ขอแค่ขึ้น นิดเดียวครับ นิดเดียวครับ ว่างั้นนี่ ไปแล้วครับ ของวัดป่า ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ ขึ้นครับ ขึ้น โอ้ ไป โอ้ มันครับ เอา บั้งสุดท้ายขึ้นแล้วครับ ไปต่ำครับ โอ้ มันขึ้นงามครับ แต่ว่าไปเจอลมข้างบนครับ ลมครับ ลมแฮงครับพี่น้อง ลมพัด สังเกตลมพัดริบบิ้นครับ ลมพัดแฮงครับ ไปแล้วครับ
ผ่านไปนะครับ
จบแล้วครับพี่น้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนุ่มอุดรนำนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องเจริญเจริญ ร่ำรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ สัมภาษณ์ครับ เป็นไงครับ ประเพณีแบบนี้ของไทบ้านเฮา
เฮ็ดมาหลายแล้วครับ เฮ็ดหลายมาหลายปีแล้ว
เออ
เฮ็ดจังซี่แหละว่า แบบความสามัคคีในชุมชนเพิ่น
เน้นความสามัคคี
แม่นครับ แม่น
อนุรักษ์ไว้นำติครับ
ไว้นำ โคมไฟนี่ลูกหลานเขาสิบ่รู้จักมันแปลว่าจังได๋
ครับ
คำว่าไฟคือบูชาองค์เทพเพิ่นผู้อยู่เทิงฟ้า แต่ว่าจักเป็นตนเป็นตัวใดดอก แต่ว่าความเชื่อเฒ่าแก่พ่อแม่เพิ่นพาว่ามา
ครับ
แล้วของบ่ดีบ่งามสิไปกับฟืนกับไฟ นั่นคือกติกาเพิ่นว่ามา ต้องมีโคมไฟบูชา
ก็เลยจัดการ ว่ามันการแข่งขัน เป็นการอนุรักษ์ไว้ซื่อ
แม่น อนุรักษ์ไว้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่แล้งน้ำใจ หมายถึงว่าคนเฮาบ่แล้งน้ำใจ ครับ เพื่อมันค่อยมีกำลังใจที่สิเฮ็ดต่อๆ ไป ก็เลยต้องมีรางวัลจักหน่อยแหน่ หลาย
เอิ้นว่าเป็นรางวัลเนาะครับ
แม่นครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับ